ในวันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มไลค์โพสต์ของโพสต์ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะคะ อยากเปิด การมองเห็นของโพสต์ของเพื่อนๆนะคะ ดูเทคนิคนี้ตามมาได้เลยคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยค่ะนี่นะคะ เลือกเป็น Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นไลค์คนไทยนะคะหมวดหมู่ของไลค์คนไทยมีถึง 3 หมวดหมู่กันเลย ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกันโคนคนไทยนะคะ บริการด้านในมีทั้งไลค์และอีโมจินะคะ ขอเลือกเป็นไลค์นะคะ 7623 ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ และตัวนี้เป็นตัวลิงก์นะคะ ลิงก์ตัวนี้สามารถเลือกโพสต์ที่การจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ กดที่เวลาเข้าไปด้านในได้เลย ยอดเดิมอยู่ที่ 245 คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ในปริมาณของตรงนี้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่กันไป 10 นะคะ ในราคา 2 บาทกดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบลิงก์เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้ไวมากๆเลย ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้นะคะ กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยค่ะ